ถ้าเกิดณนนท์มั่นใจว่าณนนท์ชนะ แล้วถ้าเกิดณนนท์แพ้ขึ้นมา
ถ้าผมแพ้ผมยอมโดน2เท่า2เท่า คนเดียวคนเดียว
นี้ต้องเป็นทีม
ไม่มีคนเดียวต้องเป็นทีมต้องเป็นทีม
ต้องเป็นทีม
ไม่ ตั้งแต่เริ่มแล้วมึงพูดอะไรมึงถามกูไหม ตั้งแต่มึงบอกมึงเก่งแล้วไงแต่นี่มึงลงโทษสองเท่ามึงถามกูบ้างไหมเนี่ย
ผมก็เก่งอยู่ผมโชว์ศักยภาพของผมอยู่
อ่ะพี่ทอยเอาด้วยเปล่าพี่ทอยเอาด้วยเปล่าไม่เอานะเอาคนเดียวเปล่า
ไม่ขอสองเป็นทีมไง
เอาไม่กล้าดีกว่า
อ่ะได้ผม2เท่าผม2เท่า
พูดแล้วนะ
ผมพูดจริงครับ
ก็ตามนั้นแหละจบทุกคนครับหยุดฟังณนนท์ก่อนนะฮะเรามาฟังทอยดีกว่าครับแขกรับเชิญของรายการไม่มีสิทธิ์ได้พูดเลยเพราะว่าอยู่ผิดทีมไงอยู่ทีมณนนท์นะพูดอยู่คนเดียวเป็นไงตอนนี้ยังมีกำลังใจ
คืออย่างที่บอกไงว่ามันทำอะไรมันไม่ค่อยถาม เริ่มต้นน่ะมันหาศัตรูถ้าสังเกตตั้งแต่ยังไม่เลือกทีมเลยนะมันไปแขวะชาวบ้านเขาจนได้ผมเป็นคู่มันก็โอเคผมเก่งไงปากเก่งโอเคโอเคเอาแล้วแต่น้องพอผ่านไป2เกม2เท่าอีก มึงอยู่คนเดียวไปเลย มึงเนี่ย School Rangers 6ทีมไปเลย มึงอยู่คนเดียวไปเลยไม่มีกูแน่นอน
แล้วคิดว่าสัปดาห์หน้ายังไหวอยู่หรือเปล่า
สู้สู้มั่นใจในตัวน้อง
มั่นใจในตัวน้องว่าจะโดนทำโทษ2เท่า
ใช่รอดู
เอาละครับผ่านไปแก้วแรกของณนนท์คือบอระเพ็ดนะครับอย่างที่บอกวันนี้เขาขอเองเลยขอคูณ2เลยนะครับ ดังนั้นต่อไปนะครับน้ำฟ้าทลายโจร
5 เม็ด
โอ้
กี่เม็ดกี่เม็ดโชว์สิ กี่เม็ดกี่เม็ด
นับม่อนนับ
3
3 3
เห็นปะ ทีเดียวก็ขึ้น3แล้ว
ว่าสุดท้ายน่ามีพุ่งแน่เลย
กลืนเข้าไป
ถ้าย้อนเวลาได้เราจะพูดไหมคูณ2มาเลย
เดี๋ยวเทปหน้ามันก็พูด <laughs> ไม่ต้องถามหรอกย้อนไม่ย้อน
ไม่เผื่อพี่เขาไม่ให้ดูอีก2ลูกไงถ้าเราแบบสำนึกผิดเป็นแบบเด็กแบบ
ไม่เคยสำนึกอะ ไม่เคยสำนึกอะ
งั้นอย่าจับ
เอาเว้ย
ไม่แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าแบบไปอีก2เม็ดอีก2เม็ดไป
2เม็ด2เม็ดไป
ฟื้นใจเอาหน่อยเอาคราวหลังก็อย่าปากเก่งท้าอีก2เท่าละนะนนท์
มาดี
แก้วนี้น่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะเจอทั้งความขมและความเหม็นเขียวของฟ้าทลายโจรเข้าไปณนนท์ถึงร้องไห้เลย
อ่ะเป็นไงตอนนี้สุขภาพดีเลยนะนนท์
มันเหมือนสรรพคุณมันตีกัน มันเหมือนมันตีแล้วมันสู้ไม่ไหว
คือถ้ามันกินอย่างเดียวมันก็จะไม่ตี
ไม่รู้
ระหว่างบอระเพ็ดกับ ฟ้าทลายโจร
มันแย่
บอระเพ็ดแล้วแล้วมันค้างในคอแล้วมันมีขมๆลงไปอีกอะแล้วแบบ
เห็นใจวะอีก8 เม็ดก็พอแล้ว
น้องเองน้อง
นะครับมีอะไรอยากจะพูดไหมครั้งนี้เราโดนลงโทษบทลงโทษโหดขนาดนี้ครั้งหน้าเราจะสู้เต็มที่มากกว่านี้ไหมครับ
ครั้งหน้าผมก็ปากเก่งอยู่ดีอะ
กล้าท้าอีกไหมว่าแพ้แล้วณนนท์จะโดนคูณสอง
กล้าอยู่แล้ว ยังไงผมก็ท้า
พูดเผื่อไว้เลยไหมพูดเผื่อไว้เลยไหม
เทปหน้า
ครั้งหน้าเทปหน้า EP หน้าพูดเลยเอาเลยเอาเลย ไม่มันโชว์ความเป็นลูกผู้ชายของเรา
ถ้าเทป
EP หน้าถ้าผมโดน
เอาเปล่า
ถ้าเทปหน้าผมมาแล้วผมแพ้ผมยอมโดน2 เท่า
สุดยอด
เดี๋ยวก่อนครับทุกคนก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ไม่น่ามีน่าจะมีตรงนี้